บทเรียนออนไลน์ฟังง่ายๆ สไตล์พอดแคสต์ พบกับ อี พี ที่หนึ่ง แบรนด์และ Brand Identity สำคัญอย่างไร ถ้าพูดถึงแบรนด์เนี่ย หลายๆคนคงนึกว่าเป็นแค่ชื่อแล้วก็โลโก้ของสินค้าใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย แบรนด์เนี่ยคือการรับรู้คุณค่าในสินค้านั้นๆ ยิ่งผู้บริโภคเห็นคุณค่าในสินค้านั้นเยอะ ผู้บริโภคก็ยิ่งยินดีที่จะยอมจ่าย คุณค่าของแบรนด์นะครับ มันสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านั้นได้หลายเท่าทีเดียว ผู้บริโภคเนี่ยครับยอมจ่ายเงินเท่ากับราคาที่มีคุณค่าในใจ หลายๆคนอาจจะงง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ จากกาแฟแค่หนึ่งแก้ว เริ่มต้นรูปแรกครับ เป็นกาแฟแก้วนี้ คุณคิดว่าคุณให้ราคากาแฟแก้วนี้เท่าไหร่ครับ หลายๆคนอาจจะคิดกาแฟแก้วนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท เห็นไหมครับ มันก็เป็นแก้วธรรมดาไม่ได้แตกต่างจากกาแฟที่ไหน คล้ายๆกาแฟรถเข็นหรือกาแฟข้างทาง ไม่มีแบรนด์ ก็ราคาตามฟังก์ชันของกาแฟ กินให้ตื่นเนาะ กินให้แค่อร่อย ก็ราคาแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท มาดูกาแฟอีกแก้วหนึ่ง ออกคาเฟ่ของ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ คุณให้มูลค่ากาแฟแก้วนี้เท่าไหร่ครับ เนื่องจากมันมีแบรนด์ขึ้นมานะครับ ราคามันก็อาจจะสูงกว่ากาแฟรถเข็นหรือกาแฟข้างทางนิดหน่อย หลายๆคนอาจจะให้มูลค่าเท่ากับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท มาดูกาแฟอีกแก้วหนึ่งครับ คาเฟ่เมซอน ดูรูปทรงแก้ว ดูโลโก้ ดูบรรยากาศของร้าน คุณก็ให้มูลค่าเพิ่มมากกว่ากาแฟเซเว่น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกาแฟแก้วนี้น่าจะมูลค่าอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาท และดูกาแฟแก้วสุดท้ายครับ Starbucks จริงๆแล้วเนี่ยกาแฟดูรวมกันทั้งหมดเนี่ยหลับตาชิมแค่รสชาติอาจจะแยกความแตกต่างไม่ค่อยออก ถ้าเป็นการกินกาแฟเพื่อฟังก์ชัน ทุกคนก็อาจจะให้มูลค่าพวกนี้เท่ากันหมด แต่เมื่อเราพูดถึงแบรนด์แล้ว ทำไมเราให้คุณค่าของกาแฟ Starbucks มากกว่า ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย บาท ลองมาคิดถึงต้นทุนการผลิต กาแฟสี่แก้วนี้เผลอๆต้นทุนการผลิตอาจจะเท่ากันก็ได้ แต่ทำไมกาแฟของ Starbucks ถึงขายได้มูลค่ามากกว่า สิบ เท่า นี่แหละครับคือพลังแห่ง branding เพราะว่าผู้บริโภครับรู้คุณค่าของแบรนด์ Starbucks และยินดีที่จ่ายในมูลค่าที่เขาพึงพอใจครับ ก่อนที่เราจะมาสร้างแบรนด์ได้เนี่ย เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าแบรนด์เนี่ยครับมีองค์ประกอบอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับคือ brand value ก็คือคุณค่าของแบรนด์ เป็นคุณค่าที่ให้กับผู้บริโภค Brand Personality ก็คือบุคลิกภาพของแบรนด์ Brand Positioning ก็คือตำแหน่งของแบรนด์ในใจของลูกค้า Brand Communication ก็คือการสื่อสารแบรนด์ออกไปในรูปแบบต่างๆ แล้วก็ Brand Identity หรือว่าอัตลักษณ์ของแบรนด์ Brand Identity คือประตูด่านแรกหรือว่าหน้าตาของแบรนด์เราครับ ลูกค้าจะวัดมูลค่าจากหน้าตาของเรา ลองนึกภาพดูนะครับ คุณไปซื้อของเมื่อพิจารณาสินค้าที่เหมือนกัน คุณก็อยากซื้ออันที่แพคเกจจิ้งดูสวย น่าซื้อกว่าใช่ไหมครับ หรือว่าเวลาเราดูโบรชัวร์สินค้าสองแบรนด์ที่มีความเหมือนกันทุกอย่าง เราก็จะเลือกที่มันดูดีกว่า หรือว่าโลโก้แบรนด์ที่มันดูเป็นมืออาชีพมากกว่า ถึงแม้จะราคาสูงกว่านิดหน่อย เราก็ยังจะซื้อเพราะน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าออกแบบ Brand Identity มาดีมากเท่าไหร่ ลูกค้าก็จะยิ่งซื้อง่ายมากขึ้นครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของแบรนด์ควรที่จะรู้ไว้ Brand Identity คืออะไร มันก็คืออัตลักษณ์ของแบรนด์นะครับ ที่คนเราเนี่ยจับต้องแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนที่สุด ยกตัวอย่างเช่น ชื่อแบรนด์ โลโก้ สโลแกนของแบรนด์ โบรชัวร์ ป้ายโฆษณา มันก็คือสิ่งที่ลูกค้าจับต้องแล้วก็มองเห็นได้ แล้วก็รู้ทันทีว่าเป็นแบรนด์อะไร หน้าที่ของ Brand Identity ที่ดีนะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันทีละอันเลย อันแรกนะครับคือสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า อย่างที่ผมยกตัวอย่างไป Starbucks เนาะ กาแฟแก้วหนึ่งเราจะขายแก้วละ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาทก็ได้ แต่ทำไมแบรนด์ Starbucks สามารถขายกาแฟแก้วหนึ่งได้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไปจนถึง สองร้อย บาท เพราะว่า Starbucks มี Brand Identity ที่ดี ชัดเจน และก็เหมาะสมกับคุณค่าของแบรนด์นะครับ อย่างที่สองคือ Brand Identity ที่ดีเนี่ยสามารถบ่งบอกภาพลักษณ์ของสินค้าได้ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นร้านของเล่น Toys R Us เห็นไหมครับ Brand Identity ของเขาเนี่ยตรงกับสินค้าที่เขาขายคือของเล่น แบรนด์ก็จะมีความสนุก มีความเป็นเด็ก ของเล่นก็เป็นของเล่นเด็ก อันนี้ก็จะสื่อได้ชัดเจนว่า Brand Identity ของ Toys R Us เนี่ยคือเป็นร้านขายของเล่นเด็กนั่นเอง อย่างต่อไปครับ Brand Identity สามารถทำให้สินค้ามีความโดดเด่น และแตกต่างจากคู่แข่งได้ ยกตัวอย่างครับ เป๊ปซี่กับโค้ก เราสามารถหลับตาจินตนาการออกได้เลยว่าเป๊ปซี่เนี่ยต้องสีอะไร โค้กเนี่ยต้องสีอะไร เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะสามารถนึกถึงอัตลักษณ์ของเป๊ปซี่แล้วก็โค้กได้ อย่างต่อไปครับ Brand Identity ที่ดีเนี่ยทำให้ผู้บริโภคจดจำแบรนด์ได้ง่าย แล้วก็นึกถึงเป็นอันดับแรกครับ ถ้ายกตัวอย่างพูดถึงรองเท้าบาสเกตบอล สิ่งที่ผมนึกถึงเป็นอันดับแรกเลยก็คือรองเท้าบาสเกตบอลของ Nike Air Jordan แสดงให้เห็นว่า Nike เนี่ยเป็น Brand Identity ที่ประสบความสำเร็จของกีฬาบาสเกตบอล แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ Brand Identity เนี่ยสามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้า แล้วก็ช่วยสร้างโอกาสในการขายได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณปวดหัว คุณต้องทานยาพาราเซตามอลนิดหนึ่ง แน่นอนครับ คุณไม่ทานยาจากกระปุกยาสีขาวที่มันไม่มีอะไรเลย เพราะมันไม่ปลอดภัย การที่มีแบรนด์ขึ้นมานะครับ ก็จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้า โดยเฉพาะธุรกิจเครื่องสำอาง ธุรกิจอาหารเสริม ธุรกิจยา นะครับ แล้วก็ช่วยสร้างโอกาสในการขายได้ และนี่ก็คือหน้าที่ของ Brand Identity ที่ดีทั้งหมดครับ และสำหรับ อี พี ต่อไปเรามารู้จักองค์ประกอบของ Brand Identity กันนะครับ